สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่สวัสดีครับเจอกับพี่เฟลที่กันแล้วนี่อยู่ที่กาแคนยอน
อยู่ที่แกรนด์แคนยอนชลบุรีพามาดูเหมืองนะคะ วันนี้ก็มีคนด้วยนะ ฝนกำลังทำท่าจะตกเอาวินนำไปเลยครับ
นี่ทุกคนครับดู
โอ้สไปเดอร์แมนเหรอครับ หนูไปทำอะไรมา
ไม่ที่มาบุรพามาเจอนี้
เหรอครับ
ใช่ ในตู้นั้นอ่ะ โอ้ยไฟเห็นไหม
ป้านี่ก็เป็นเหมืองเก่าใช่ไหม
ที่นั่นก็มีโลตัส
เขาขุดเหมืองขุดหินเอาไปทำครก
ประวัติโดยสังเขปเหรอ แกรนด์แคนยอนเมืองชลบุรี ในอดีตเริ่มมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายประกอบอาชีพทำหิน ตีหินขายให้กับผู้รับเหมา
คุณมาถึงแล้ว
จ้า
ปลาขอบไปดูความลึก
เราลงไปดูข้างล่างไม่ได้เพราะว่า อันตราย
ตรงนั้นน่ะเธอ
ข้างหลังจะเป็น
นี่มันมีตรงนั้นน่ะเห็นไหมแต่ไม่รู้ลงทางไหน
รางรถไฟ เขาไม่ให้ลงมั้ง
น่ากลัววินมันนี่จับมือ
มาต้นข้าว
เดี๋ยวให้ซูมให้ดู ลึกมากน้ำเขียวอึบเลย โอ้ อู้ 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 อาเสีย โอ้ น่ากลัวเนอะ
มัน
นี่ละคุกเนี่ยเขาขุดหินไปทำคกกันนี่นะ
ตอนนั้นมีไอเคเลยนะ
ในเนี่ยนะ
เขาถ่ายแล้วเห็นไอเคมันว่ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็
สวยไหม
เด็กเด็กกลัว
ไม่กลัว ลึกนะเนี่ยลึกมากเลยนะคะ
ไม่ใช่ป้าไม่ได้กลัว
หรอ โอ้ยฝนเริ่มโปรยแล้วค่ะ
ปะ แม่ว่ามีปลาไหม
ไม่รู้กันแต่ฝนลงละไป อาวินบ๊ายบายกันเลยจบคลิปก่อนแล้ว
ไปกลับบ้านละ
กลับบ้านแล้วนะคะบ๊ายบายครับเด็กง่วงแงบ
บาย